By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ เดินทางมาถึง ตาชั่งลาดบัวขาวนะครับท่านผู้ชมอ๋อตาตีตอนนั้นนะ นะครับ ก็มาจอด อ่าเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะครับก็คืออ่ามันจะมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ มากอกให้น้ำครับ เมื่อคืนก็ไปเปลี่ยนไอ้นี่มานะครับเปลี่ยนเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟตานะครับ เปลี่ยนไฟหรี่นะครับ เปลี่ยนหลอดเดียวนะครับดูสังเกตดู นะครับผมว่าเท่ากันเลยนะ เปลี่ยนข้างเดียวนะครับ นอนอยู่ วงแหวนโคราชนะครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วฝนตกเบิดขึ้นครับพี่น้องอากาศดีนะครับแต่ว่า แป้งเขานี่ที่จะเป็นยังไงนะครับไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่มั่นใจเลย นะครับมาดูตาตีจะจอดด้วยหรือเปล่า นี่ครับตาตี จอดจอดจอด <laughs> เฮ้ยนะ <laughs> อะไร อากาศดีวะนอนเดียวเสีย นี่ก็จะเป็นรถพี่น้องกันนะครับค่ายพี่น้องกันเบอร์สิบสองครับ ตอนนี้ตาตีมาขับมาขับคันนี้นะครับท่านผู้ชมจอดกับตาตีครับ <laughs> ซื้อรถสนิทเนี่ยอ่ะดูก่อน <laughs> เบิ่งก่อนเถอะ โอ้ยบอกน้ำบอกอ่ะ เฮียตีจะบอกเลยว่านอนอยู่บุญเลยอ่ะ โอ้ ไอ้ว่าฝนตกเหรอ เนี่ยตากฝนมาเลยรถล่างนี่ดีอ่ะ สียังใหม่ๆอยู่เลย นะครับใส่แป้งที่เดียวกันนะครับท่านผู้ชม สามหกศูนย์ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็น สี่ห้าห้านะครับรถ หมวกสองสั้นนะครับ ตรงจะเป็นหมวกชั้นเดียว <laughs> ยังไม่ได้ปิดไฟเลยนะครับ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ อ่า หกโมงนะครับหกโมงหกโมงครึ่งนี่แหละ ประมาณนี้นะครับมาดูแป้งแต่ตีว่าจะเอียงหรือไม่เอียง โอ้ปกตินะครับ ถ้าลักษณะกากบาทอย่างนี้คือไปยากครับ ไปยาก แล้วก็มี เอ่อคาดหลังอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นท้ายเนี่ย ไปยากโอ้ไฟตัวนี้คือมาทันแล้ว จอดพักรถแป๊บหนึ่งครับอยู่ที่ตาช่างลาดบัวขาว นะครับ ของผมที่เปลี่ยนเมื่อวานนี้ก็มี ไฟข้างที่เป็นสีเขียวนะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วเดี๋ยวจะพอนี่แหละแมงด้านใดกับผมนี่ จะเกียดยังไงอยู่นี่ ครับน้ำข้างบนผมก็ไปรีดออกแล้ว นะครับเอาออกเรียบร้อยนี่ ไม่ใหม่เลย ลักษณะจะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนของเก่า แล้วตอนนั้นยังสดใสก็อยู่ไฟไฟตัวนี้ไม่ออกแล้ว เดี๋ยวต้องเข้าไปต่อใหม่นะครับกับไฟ สีน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมจะเห็น อยู่ในนี้ไม่ออกหรอ นี่ครับ หลายคันก็เข้ามาจอดนอนอยู่ในนี้นะครับ ส่วนของผมก็มาพักเนาะเอาน้ำเอาทากันเลย เปิดคลิปเลย นะครับอากาศดีดีพี่น้องนะครับอากาศดู บรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศอยู่บนเขาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ตาตีออกหน้า นะครับวิ่งตามท้ายตาตี ตอนนี้กำลังซื้อเลขอยู่ครับ รวยรวยรวยพรุ่งนี้รวย <laughs> นี่ตีออกนะ นี่ตีออกหน้าเนี่ย
โอ้ยถึงมาหลังคือม่วงพวกม่วงจะกินไปบ้าง
เอาขี้ค่อยๆเอาไปเรื่อยไม่ได้เฝ้าไม่ได้เฝ้าไปเรื่อยเออ
ไปหยอดการเก็บเพราะว่าไม่ได้เติมมาเนี่ย
โอ้ฮะน่ะ
เติมก็จะยุ่งทุกห้องกันแล้วเลย
เอาเอามาเบิ่งมาเบิ่งของผมหอดมาดิ แต่ว่าไฟกำลังอีโชว์เนี่ย
แต่หันไฟพอได้โซ่หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือสักทีแล้วไปหยอดเรื่อยๆ
ไปเติมปั๊มไหนฮะ
ปั๊มเราต้องไกลเวลานั่นคือมันจะพบตัว
หาลงไกลเหรอโอเคไปไกลไกลกับไกล แม่นบ่
คือผมว่าเติมหมองอื่นมันก็ต้องเสียงพอมองหัน
น่าเลยน่าเลยคือยังพอนั่น
หน้าแรกๆนี่นะมองมันมองมันหลังคาที่สองนะ
หลังคาที่สองกันบ่
อ่าอันแรกเนี่ย
เออไป ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวชมตาตีออกหน้านะครับผม นี่ครับผมตอนนี้ตาตีเริ่มออกไปแล้วครับ ต้องขออภัยคลิป คลิปที่แล้วนะครับ ผมท่านลบออก มันไม่มีเสียงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปโดนตัวไหนนะครับ คลิปนี้กับว่ารู้ว่ามันจะมีเสียงมันมีเสียงเลยนี่ที่เพลงเลย ถ้าไม่มีเสียงมันพี่เสียดายแต่ว่า ใส่แป้งที่เดียวกันนะครับก็ โอ้ไม่ได้ใส่แป้งโรงนี้โรงงานนี้มานานแล้วนะครับประมาณ ตั้งแต่ผมมาอยู่สมบัติทีมก็คือผมได้มาตั้งแต่เที่ยวแรกเที่ยวสองนี่แหละ ได้มาเที่ยวสองเที่ยวนะครับ แป้งเปื่อยนะครับแป้งกุลังนะ เหลือก็ไม่ได้มาส่วนมากท่านผู้ชมจะเห็นแต่คลิป ที่มาเป็นแป้งของร้อยเอ็ด นานๆทีจะได้มาวิ่งครับ จำกันกับว่าได้ผู้ใดกันไหน จำรอพอไม่ได้เลย รอพอเปลี่ยนเปลี่ยนชุดใหม่หมดแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับว่าคอยไปว่ะ รถหมวกสองชั้นนี้วิ่งวิ่งดีนะผมว่านะแล่นดีนะครับ อ้าวฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศ เขื่อนลำตะคองนะครับ บรรยากาศลำตะคองผ่านลำตะคองตอนเช้าๆครับกับหมอกหนาๆนะฮะ หมอกหนาๆที่เป็นฝนแล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่งแล้ว เมื่อวานก็เข้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ออกบ้านออกมามาใช้ มาเห็นขึ้นแป้งนะครับไม่ได้ปล่อยคลิปเลย แต่ว่าคลิปผมมีเสียงนะโอ้ยยังไงวะ ตอนนี้ผมเอากระจกลงนะครับคือมันหนาวครับพี่น้อง ผมปิดแอร์นะครับเอากระจกลง นะครับเริ่มจะเป็นอ่า ได้ละอองฝนแล้วนะครับฝนเริ่มตกแล้ว ก็เห็นไทยนาทีแล้วพี่น้องรถคันนี้บังบังสองคันแล้ว แทงซ้ายเลยนะ แทงหัวหาบ่ได้ แทงซ้าย อ่า แหวกวะเนี่ย สงสัยเด้อคันนี้ แหวกเขาบุ ยังสู้อยู่ ครับตาตีก็อยู่เลนซ้ายเหมือนกันครับ ว่ารถบัวแรงว่ะ ดันดันไอ้ตีบอกไปดันมอความร้อนขึ้นถ้าอากาศแบบนี้ว่ามอดขึ้นนี่ เพราะงั้นจะเอารถไปเช็คใหม่เลย นะครับแนะนำให้เอาไปเช็คใหม่เลย อ๋อฟิวดีครับฟิวดี ฟิวดีครับฟิวดี ส่วนเนาะวะ นิ่มว่าเป็นรถบัสด้วยพี่น้อง เขาว่าหรอวะ นะครับตอนนี้เราก็ ลงจะลงมอคลองไผ่นะครับทีนี้ หน้าเรือนจำคลองไผ่นะครับ คลิปนี้ก็จะหลายนาทีอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มัน ข้ามลำตะคองไปก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆด้วยนะครับ กับหมอกหนาๆทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปิดนะปิดไฟรีก่อนครับปิดไฟรีด้วย ลำตะคองฝนตกด้วยครับท่านผู้ชมดูเอาครับ ลักษณะนี้เราต้องอ่าคือต้องระมัดระวังให้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันมันมื่นครับพี่น้อง อ่าขอปัดน้ำฝนครับ ไม่ไหวแล้ว เริ่มหนาแล้ว ไปน้ำฝนตกดิ ถ้าเด็กเบิ้งดากจะตีไปเรื่อยเรื่อยเร็วกว่าผมอีก ไล่เกียร์ครับ เริ่มไล่เกียร์แล้วครับ คือไล่ไล่เกียร์นะครับไล่ลง ไม่ใช่ไล่คิ้วๆเลย เกียร์อยู่ครับ หกครับผม เกียร์ห้าครับผม ถึงแบบนี้แล้ว ไม่ไหวครับเกียร์สามครับห้าสามเลยนะ คือลักษณะ ถ้าเกียร์สี่ก็ไม่ไหวอยู่ดีอ่ะอ่า รอจังหวะจังไงก็ค่อยคาดนะครับเกียร์สาม แล้วก็ดันขึ้นไป ถ้าสีไปเติมก๊าซอีกนะครับแกกลัวข้ามไม่ได้ ก็เติมดูวันนี้เลยโอ้มีเงินเที่ยว ลักษณะถ้าสีเติมมาตั้งแต่ ปั๊มก๊าซปูปั๊มปั๊มปูท้องนะครับอยู่ขอนแก่นนะครับเติมอยู่ขอนแก่น แล้วก็มาใส่แป้งอยู่กุดลังก็คือบ่ฮอดว่ะ ปกติมันถึงเนี่ย อีกอย่างหนึ่งแกมากับลูกนะมากับหลานสาวกับเมีย น่าจะไม่ค่อยได้ดับเครื่อง นะครับเหมือนของผมแหละผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ดับนะครับ มาผู้เดียวผมก็สตาร์ทที่โลกกับพี่น้อง โอ้ผู้สาวผู้สาว สาวโรงงานครับ อันตสีเกียร์ซี่แล้วครับพี่น้อง เกียร์สี่ปะ แต่ว่าเราออกไม่ได้นะครับตอนนี้เราติด รถดังรถเลนขวาครับ ต้องขออภัยเสียงข้างนอกด้วยนะครับ จะได้แบบบรรยากาศสุดๆไปเลยนะครับ เสียงรถเสียงล้าใต้สะพานนี่มันสุดๆอยู่แล้ว ครับออกมาเลนขวาได้แล้ว เกียร์ห้าแล้วครับหกครับผม ไล่ขึ้นครับวันนั้น แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่กล้าไล่ไปหรอก นะครับ แปดสิบเก้าสิบ ตอนนี้กับเจงจนขี่แตกแล้ว เพราะอะไร นะครับว่าถนนมันมืนครับพี่น้อง บอกเลย อันนี้ผมก็ปล่อยให้มันไหลลงไปนะ อยู่ที่แปดสิบนะครับความเร็วตอนนี้ ถนนก็ยังไม่เปียกนะ แซงใส่เลยครับ อันนี้เก้าสิบห้านะครับถ้าดัง เสียงอ่าเสียงอย่างนี้นะครับ เนี่ยมาขวางทางคืนอีกแล้วดูกันเนี่ย ไม่เปียกแล้วครับพี่น้องถนนนะ ดูครับจะได้ถอนต่อหรือเปล่า ไม่ถอนหรอก เนี่ยแต่ก่อนน่ะผมมาไม่ไม่ง้อนี่แหละ จะเขียนครับ จำในฮอดมือตายครับที่ละ ขับรถไม่เป็นครับมาบุกเบิกอยู่ตรงนี้แหละ พี่น้องดูบรรยากาศครับ ลักษณะนะครับ หมอกคนอ่ะเป็นเรื่องเงินอยู่ปลายภูเขาอะท่านผู้ชม พวกกล้าไปแห้งนี่นี่ลักษณะนี่ ตกแล้วครับ ว่าเริ่มเริ่มลิ้นหนาแล้วนะเริ่มเริ่มเริ่มลิ้นหนาแล้วเริ่มลงเม็ดหนาแล้ว ว่ามันลิ้นเราดิ จอยตุงคนตก มอไหนขึ้นไม่ได้ก็เปลี่ยนเทิร์นเกียร์เปลี่ยนเกียร์นะครับค่อยๆไล่ขึ้นไป ขออนุญาตเอาไว้ของเขานะครับ เพราะว่าเสียวครับท่านผู้ชม ไม่โทรศัพท์ผมน่าจะห่างมาพี่น้องอืม อันนี้มันน่าจะเป็นหมอกพอหมอกหนาหลายมันก็เลยเป็นสายฝนเนาะเดี๋ยวเบิ่งแล้วกันบอก ถ้าฝนกับฝนนี่เราเหมือนกันดิ อยู่เชิงภูเขามาท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ แต่ก่อนผมไปอยู่ป่ามาสามปีนะ <laughs> สาม สามมือไอ้สามชั่วโมงครับเพราะสามปี แหม ของนาขนาดเลย วันน้ำวันท่านได้ดีหรอ ขนาด ถ้าสียางหน้าเป็น น่าจะโกตานิอะไร ยางไหนห่อยังก็ ไม่ใช่บีสโตนนะ ยางหนาแกไปแห้งก่อน ขนาดของผมบีสโตนผมยังไม่กล้าไปเลย แม่งหนาเราพี่น้อง นะครับ ฝนตกอีกต่างหากพี่น้องโอ้บรรยากาศสุดๆเลย บรรยากาศแบบนี้เราต้องจอดนอนนะครับ โอ้สิบแปดนาทีวันนี้พี่น้องคลิปเนี่ย แล้วก็ตัดบางช่วงบางตอนออกแล้วกันนะครับให้มันได้อยู่ประมาณสิบสิบห้านาที อ่าบรรยากาศเป็นแต่นอนแล้วอ่ะ บรรยากาศแบบนี้เอาเมียมาด้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยไม่ได้ดิมันต้องเอาเด็กมา เมียมาเอาเลย เมียไม่อุ่นนี่ ลักษณะนี่กันมาครับเด็กนี่เฮ้ย ไม่ได้ไปไหนครับ ไปลงของกับพ่อฮอดไหนครับ เออ จอดครับฝนตกไปว่าได้ ไอ้ล่ะเพาะยางเลย โอ้เสียวครับไม่ท่านผู้ชมผมบอกเลยนะ ไม่กล้าที่จะแตะเบรกเลยนะครับตอนนี้ ถ้าเป็นทั้งที่นี่ หมอกลางดงผมก็กล้าลงแท้ เพราะรถผมไม่มีเบรกหาง เบรกหางผมมีครับ นี่ครับผมก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมก็เป็นมอสุดท้ายแล้วนะครับ เบิดแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นอ่าจะเข้าปากช่องแล้วทีนี้ นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวอ่าไปเจอกันที่สหไทยนะครับผมว่าไปรอลงพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่ได้ลงนะครับไปตกค้างอีกนะครับ รอขึ้นรอลงครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกต้องไม่ดีไม่สุภาพก็กราบขอทานอภัยท่านผู้ชมเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ